ของพวงอะไรครับ
แค่นี้ก็ต้องเท่าไหร่แล้ว ลำละเท่าไหร่
แต่เขาโจมตีแล้วก็ต้องมารอ
ยาวยาวครับให้ฝนตกเยอะ ของที่ของที่ใบพัดเราจะหมด นี่นี่เราอยู่ละ อ่าไปดูไปทำล็อกกันไหม
พ้นเตรียมนะครับ
ครับผมครับ สำหรับในส่วนแผนการบริการฝนหลวงนะครับ เพื่อ ป้องกันภัยแล้งและก็ช่วยเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ ทาง ท่านอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ ก็ได้ มอบ แผนแผนการบริการฝนหลวงของภาคตะวันออกนะครับ โดยศูนย์บริการฝนหลวงภาคตะวันออกเนี่ย ก็ได้ มีเครื่องบินคาราแวนนะครับสามเครื่องนะครับ ที่พร้อมที่มาประจำการอยู่ที่หน่วยบริการฝนหลวงจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งพร้อมที่จะขึ้นบริการทันทีนะครับ จาก ในแต่ละวันนะครับจะมีการประชุมวางแผนติดตามและวิเคราะห์สภาพอากาศในแต่ละวันนะครับ ถ้าสภาพ อากาศเหมาะสมนะครับ สามารถขึ้นบริการฝนหลวงได้นะครับ แล้วก็จะขึ้นบินเพื่อช่วยเหลือใน ในส่วนของพื้นที่การเกษตรที่ต้องการน้ำนะครับ แล้วก็รวมทั้งเติม เติมน้ำให้กับอ่างเก็บน้ำและเขื่อนนะครับ ที่มีปริมาณน้ำเก็บกักน้อยนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยัง ช่วยดูแลในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ในเรื่องของ ค่ามลพิษที่เกิดจากฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วยนะครับ ก็จะดูแลพื้นที่ให้ครอบคลุมทั้งภาคตะวันออกนะครับ และ นอกจากเรามีหน่วย บริการฝนหลวงที่จังหวัดระยองแล้วก็ยังมีเรายังเปิดฐานเติมสารขึ้นที่จังหวัด จันทบุรีสนามบินท่าใหม่นะครับ เพื่อที่จะเครื่องเครื่องบินบริการเนี่ยสามารถที่จะไป บริการแล้วสามารถลงไปเติมสารที่สนามบินท่าใหม่แล้วก็ขึ้น มาบริการฝนหลวงได้อีกในเที่ยวบินต่อไปด้วยนะครับ ในส่วนของแผนก็มีเท่านี้ครับ
เอ่อการบินแต่ละครั้งนี่คาดว่าฝนจะตกมากน้อยแค่ไหนครับเนี่ย
ในการขึ้นบินแต่ละครั้งนะครับ เราก็ต้อง วิเคราะห์สภาพอากาศนะครับ ซึ่ง ฝนจะตกมากหรือน้อยเนี่ยต้องต้องขึ้นขึ้นอยู่กับ ปริมาณของเมฆแล้วก็ลักษณะของความชื้นแล้วก็ ในเรื่องของทิศทางลมด้วยนะครับ แล้วก็การหลังจากบริการไปแล้วเนี่ยกลุ่มเมฆสามารถ พัฒนาตัวได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ในแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับสภาพอากาศในแต่ละวันจะต่างกันออกไปนะครับ
ขอบคุณครับ